อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้แก้ไข แก้ไขอะไรบ้าง แก้ไขหนึ่งตัว สองตัว ตัวนี้เป็นชุดเทียมนะครับ แล้วก็ ต่อน้ำมันจากถังลงเหมือนเดิม ถ้าในตอนนั้นนะครับ ตอนที่ติดลูกมันมาเนี่ย เอียงขนาดนี้มันไหลแล้ว ท่วมแล้ว เนี่ยแห้งดี ดูดิ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้ก็แห้ง ฮะ ก็แห้ง นี่คือไม่ท่วมแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอียงเยอะๆ สมมุติว่าเราจอด จอดขาตั้ง ขาตั้งข้างกัน อ่ะ เอียงขนาดนี้นะ เอียงเยอะ ถือว่าเยอะนะ เอียงขนาดนี้ ยังไม่ซึม อ่ะ เอียงขนาดนี้เนี่ย เป็นยังไงอ่ะ ก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ของเก่านะไหล ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทั้งเข้าเครื่องทั้ง ย้อนกลับมาที่ท่ออากาศที่กรอง ตอนนี้ยกลูกเร่งดันขึ้น ก็ยังไม่ไหล แต่ของเดิมนี่ไหล ยิ่งยกลูกเร่งขึ้นมานี่ เข็มเปิด พุ่งปี๊ด นี่ไม่ไหลนะครับ ก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะ ให้เวลามัน เดี๋ยวลองเขย่า เขย่าเพื่ออะไร จำลองเวลารถตกหลุมไง ตกหลุมเอียงซ้ายเอียงขวา อ่ะ ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อน เอาเอียงขนาดนี้แล้วกันเนี่ย สมมติจอดเอียงอะไรเงี้ย อยู่ดีมันจะไหลเปล่า ก็ถ้าไม่ไหลก็เดี๋ยว ประกอบคืน ที่ผมเปลี่ยนเนี่ย ผมเปลี่ยนเอาของแท้ใส่ แต่เป็นของติดรถอ่ะ ไอ้สีขาวๆที่อยู่ในคลิปเนี่ย เนี่ย ที่จับอยู่เนี่ย อันนี้ของเทียมติดขบูมา ขบูนี่ก็เทียม ตอนนี้ยังไม่ไหลนะ ยังไม่ไหล ดูไปได้ความรู้ ถ้าชอบแนวทางการทำคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมีแรงทำคลิป มาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่เยียงไว้สักพักแล้วก็ เขย่านู่นนี่นั่น ไม่ไหล ไม่ไหลไม่ท่วมเลย ก็เดี๋ยวประกอบดูว่าไปอยู่ในเครื่องแล้วผ่านการติดลองขี่แล้วจะท่วมหรือเปล่า